โอ้ ขวัญอ่อนเว้ย เอ้า หายดีแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยดูดีเว้ย
ได้เรื่องอะไรบ้าง
ได้ดิ วันนี้มันจะเริ่มกันที่ชานเมืองก่อนเว้ย มันมีกันสองคนไอคนที่แก่หน่อยเนี่ยพ่อไอเด็กนั่น ใช้จุดสามแปดลูกโม่แบบที่ตำรวจใช้กันอีกคนหนึ่งใช้กล็อกสิบห้านัด ว่า ข้อมูลแน่นว่า
ก็เห็นนิ่งนิ่งนิ่งอยู่ก็ไม่รู้จะคิดหรือเปล่าชอบทำให้คิดลึกอยู่จริงๆจะลึกก็คิดหรือเปล่ามาทำติ๊งติ๊งติ๊งใส่เธอจะร้ายกันนั้นหรือเปล่าข้างในที่เธอซ่อนอยู่
ทำไมไม่เข้าเรียนอ่ะ
ไปเที่ยวสยามกัน
แต่วิชานี้มันยากนะเดี๋ยวก็สอบไม่ผ่านหรอก
ก็แค่เรียนพิเศษปะวะไม่ได้สอบเอ็นซะหน่อย
ก็ที่มาเรียนพิเศษเนี่ยก็เอาไว้ใช้เอ็นไม่ใช่หรือไง
เอ็น ไม่ต้องเอ็นด้วยวะ
งั้นก็บอกพ่อขอเข้าเอกชนเลย จบ
บอกไปแล้ว
บอกว่าอะไร
ก็บอกว่าขอเที่ยวอย่างเดียวได้ไหม
ช่วงนี้มันเข้มงวดกันน่าดูเลยว่ะสงสัยจะระแวงจากคราวที่แล้ว
ยังไม่เลิกยาอีกเหรอ
เฮ้ยหนุกๆนะคุณตี๋ใหญ่ครับ เอ้ยเอ้ย ฮะ เอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ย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 
อย่าเยอะ เดี๋ยวจะเดินด้วยกันไม่ได้
บ่ายๆค่อยว่ากันเลยพี่ตี
ปะ หาอะไรกินกัน
ไม่กินแล้วอ่ะ เราอ้วนมากเลยอ่ะตอนเนี้ย
มิวเนี่ยนะอ้วน นี่ดูขาจะเป็นตะเกียบอยู่แล้วเนี่ย
แต่เราอยากเป็นนางแบบอ่ะ ดูพวกดารานางแบบดิ ก็ผอมมาทั้งนั้นอ่ะ ฉันน่ะอยากหุ่นนางแบบ ลดน้ำหนักแข่งกัน จะได้มีแรงกระตุ้นไง
เพื่อ ใครอ้วน
ก็เราอะขาใหญ่จะตาย ดูดิ แล้วดูแกดิ แก้มเยอะขนาดเนี้ย อย่างงี้เขาไม่เรียกว่าอ้วนเหรอ ไม่รู้อ่ะ เอาลงคนละห้าโล เคปะ
ห้าโล ตกลงจะกินไหม ไม่กินงั้นไปแล้วนะ
เราเป็นเพื่อนกันหน่อยไม่ได้ไง
เออ ไม่กินงั้นไปละ
เออ ตามนั้นแหละ
โอเค เจอกัน
ฮะ ฮ่า อ่ะอ่ะ ไลน์ อะไรแล้วน้อง ใจเย็นๆนั่งคุยกันก่อน เอ้ยมาบ้านพี่กว้างขวาง มา
พี่ฉี่ราดปะเนี่ย
อ๋อ นี่นะ กลิ่นเยี่ยวหมีคือเอาไว้ฉีดกลบกลิ่นไม่ให้หมาตำรวจมันมากล้าค้นของเว้ย
แค่มาใช้ลดความอ้วนผิดกฎหมายด้วยเหรอ
มาน้อง เอานี้ไปถามตำรวจดูว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่านะ นี่เอาตังมา
แข่งลดน้ำหนักกับเพื่อนขำๆอ่ะ ตำรวจจะสงสัยได้ยังไง
นี่โกงเพื่อนนี่หว่า
มันจะไปโกงได้ยังไง กติกาก็บอกอยู่ว่าใครลดได้ก่อนอะชนะ
เฮ้ยน้อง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  แรงกว่านี้ก็มีนะ เอาเปล่า น้องน้องน้อง พี่ว่าน้องอ้วนจริงด้วยว่ะ
บ้า
<laughs> โอ้ยหนู ไอ้บ้า
เพิ่งมาครั้งแรกเหรอครับ
ค่ะ
อยากได้หัวใจหรือว่า อยากจะเบิร์นไขมันดีครับ
คะ
คือที่อยากให้หัวใจแข็งแรงเนี่ยต้องใช้วิธีวิ่งเร็ว แต่ถ้าอยากจะลดไขมันเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเดินเร็วแทนแต่ว่าอาจใช้เวลานานสักหน่อย แต่เท่าที่ผมเห็นคุณทำเนี่ย มันเหมือนจะไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะครับ ชาก็กิน วิ่งก็ไม่วิ่ง ขี้เกียจแล้วมาเล่นทำไมเหรอครับ
เออ ก็เล่นไม่เป็นนี่ ก็สอนดิ
นี่มันทำอะไรเนี่ย
ก็มาออกกำลังกายไง
เฮ้ย ไม่สบายไหมเนี่ย
เอ้า พูดอย่างนี้วันหลังไม่ติวให้แล้วนะ
มาเดี๋ยววิ่งก่อนแล้วกันแต่เอาชาที่กินเนี่ยทิ้งขยะเรียบร้อยก่อนแล้วกัน เนี่ยถังขยะ จะวิ่งเปล่า มา พร้อมวิ่งยัง
อืม
จะไปแล้วนะ
อืม
ไป วิ่งเร็ววิ่ง
เออ สอบติดปะ
ไม่บอกอ่ะ
เร็วให้ไว บอกมา
เออนะ
ยังไม่ได้ดูใช่ปะ เอาเลขสอบมา เดี๋ยวดูให้
ไว้ก่อนแล้วกัน
ป๊อตอะ
เดี๋ยวก็ติดหอบอ่ะ
กินน้ำแค่นี้ไม่ติดหรอกนะ
แล้ว กวดวิชาเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็โอเค เป็นสถานที่ที่คนใช้สมองเขาไปเจอกันอะ
อืม พอดีเราพวกใช้แรงงานอ่ะ
ถูก เลือกคณะวิชาให้เรียนก็ไม่เรียน จะไปสอบอะไร ชอบจังเรื่องจับผู้ร้ายเรื่องอันตรายเนี่ย
นี่ พูดเหมือนแม่เลยนะเนี่ย
แล้วจะหาพ่อให้ทันไหมเนี่ย
มีคนมาจีบแล้วเหรอ
ช่วยไม่ได้ ไม่ยอมจีบเอง อด
งั้น ไว้พามาให้เราดูตัวบ้างนะ
เอางั้นใช่ปะ
เป็นไรอ่ะ
กลับแล้ว เออ แล้วก็เช็คผลสอบได้แล้วนะ จะช้าจะเร็วอ่ะผลก็ออกมาเหมือนเดิมนั่นแหละ
ไม่มีบัตรอะไรเลย มีแต่ตังค์
นี่กระเป๋าตังค์พี่เหรอ
เปล่า ทำไม ถ้าไม่ใช่ของพี่แล้วพี่เก็บเอาไว้มันจะผิดใช่ไหม <laughs>
พี่ พี่
ว่าไงครับน้องเป็นเกย์ครับ
กระเป๋าตังค์ใบนี้ไม่ใช่ของพี่นี่
แล้วไงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่อะ อย่างมอเตอร์ไซค์คันนี้
อ่า
กุญแจก็เสียบอยู่
อ่า
เจ้าของก็ไม่มี
อ่า
ถ้าสมมติผมเอาคันนี้ออกไปเนี่ยก็ไม่ผิดใช่ปะ
น้องครับ มึงดูขนาดครับ ขนาดมันต่างแค่ไหน
มันไม่ได้เกี่ยวกับขนาดของความผิดหรือการกระทำเลยนะครับพี่มันอยู่ที่เจตนามากกว่าผมว่าเราเนี่ยเอากระเป๋าวางไว้ที่เดิม เหมือนที่เราไม่ยุ่งกับมอเตอร์ไซค์คันนี้ไงพี่ เผื่อเจ้าของมาเนี่ยเขาจะได้เจอของของเขา
ไอ้น้อง ถ้าพี่ไม่หยิบไปคนอื่นก็ไม่เห็นเขาก็หยิบไปอยู่ดีเว้ย
งั้นพี่เอาคันนี้ไปด้วยดิอะ
เอาไปได้เหรอจริงเหรอ เฮ้ยนี่มอไซค์รุ่นในฝันพี่เลยนะเว้ย โห โอ้ย
เฮ้ยพี่
เอ้า เฮ้ย
นี่เอาจริงเหรอเนี่ย
ก็น้องบอกพี่เองนี่ครับ นี่เอาเอาเอาติดด้วยเอาเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยพี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อนดิพี่เฮ้ย
เอ้ย
พี่
ขอบใจเว้ย
ยินดีด้วย ไม่ติดแล้วลูก
เอาไง
ขับตามไปก่อนเดี๋ยวจะบอกให้